สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดู ว่านมหาปราบนะครับ เป็นว่านเก่าแก่ นะครับ แล้วก็ ยุคปัจจุบันนี้นะครับหายากมากนะครับว่านตัวนี้นะครับ ดูลักษณะใบของเขานะครับ ใบของเขาจะไม่อ่อนนะครับ มันจะเหมือนกับใบ ลักษณะของใบตั้งขึ้นนะครับ ใบจะไม่อ่อน นี่นะครับ เส้นกลางใบ สีแดงนะครับนี่ครับ เส้นกลางใบสีแดง ใต้ใบไม่แดงนะครับ เส้นกลางใบใต้ใบไม่แดง นี่ครับ จะแดงจะแดงน้อยนะครับแดง แดงไม่มากนะครับก็จะเป็นสีขาวเต้นเส้นใต้ใบนะครับ นี่ครับ แต่ด้านหน้า ด้านหน้าจะแดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับถึงจะใช่ ว่านมหาปราบนะครับ เขามีอยู่ ชื่อเดียวนะครับก็คือว่านมหาปราบนะครับตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับว่านตัวอื่นชนิดอื่นนะครับ นี่ครับลำต้นเขาจะแดง แดงสุดเลยนะครับลำต้น นี่ครับ นี่ครับ ส่วนหัวของเขา จะเป็น หัวจะออกเป็น กระจุกนะครับคล้ายๆกระจุก นี่ครับนี่ครับหัวที่เขานี่ครับหัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะ นี่ครับ ถ้าเป็นหัวของเขานะครับจะเป็นลักษณะกระจุกแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะหัวของเขานะครับจะเป็นกระจุก นี่ครับ เป็นหัวเดียวนะครับ กระจุกแล้วก็ คือไม่แตก เหมือนข่าเหมือน ขิงเหมือนอะไรจะไม่มีหัวแตกออกไปนะครับคือเป็นหัวกระจุกเดียวเลยนะครับ แล้วลำต้นก็จะโผล่ขึ้นมา นี่ครับถึงจะใช่ ว่านมหา ปราบนะครับ นี่ครับดู ลำต้นจะสีแดงสดเลยนะครับ นี่ครับ ว่านของไทยนะครับ ว่านดีของไทยนะครับช่วย ปราบ มารได้นะครับเป็นว่านปราบผีนะครับว่านตัวนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับความเชื่อสมัยโบราณนะครับบอกว่าเป็นว่านปราบผีนะครับ อันตรายต่างๆที่จะเข้ามากำกายเราปราบได้หมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนครับสำหรับว่านตัวนี้นะครับ